สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าพระมหากษัตริย์นะครับที่มีมีบทบาทในการสร้างสรรค์ชาติไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับ บางส่วนในห้องเรียนนะครับ ฉะนั้นในวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาทบทวนบทเรียนกันนะครับว่าเราเนี่ยนะครับได้เรียนอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับนักเรียนครับพอพูดถึงพระมหากษัตริย์นะครับ อย่างที่คุณครูเคยบอกไปแล้วนะครับ คุณครูขอ จะเลือกนะครับพระมหากษัตริย์นะครับมาประมาณไม่กี่พระองค์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าแต่ละพระองค์เนี่ยนะแต่ละสมัยแต่ละ แต่ละยุคนะครับมีพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่นสุโขทัยของเรามีเก้าพระองค์นะครับ กรุงศรีอยุธยามีสามสิบสามนะครับกรุงธนบุรีอีกหนึ่งนะครับและก็ปัจจุบันของเราครับกรุงรัตนโกสินทร์มีสิบพระองค์นะครับฉะนั้นครูจะเลือกนะครับเฉพาะพระองค์บางพระองค์เท่านั้นนะครับ เริ่มที่คนแรกครับคนนี้นะครับมีชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับคนนี้นะครับมีความจำมีความสำคัญอย่างไรนะครับในการช่วยสร้างสรรค์ชาติไทยแน่นอนครับ แต่ก่อนนะครับบริเวณสมัยของสุโขทัยนะครับบริเวณนี้นะครับถูกปกคลุมไปด้วยพวกขอมครับขอมนั้นมีชื่อว่าขอมสบาดโขนลำพงครับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับชื่อเดิมของท่านมีชื่อว่าพ่อขุนบางกลางหาวนะครับได้ ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองครับจับมือกันนะครับขับไล่พวกขอมนะครับออกจากพื้นที่ของกรุงสุโขทัยนะครับและก็มีความสำคัญที่ได้ช่วยสถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นนะครับทำให้เรามี อาณาจักรแรกนะครับและก็มีดินแดนนะครับที่เป็นเมืองนะครับที่มีความสำคัญนะครับในช่วงแรกนะครับที่ท่านนะครับได้สร้างเมืองขึ้นนะครับตรงกับปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับหลังจากนั้นก็ได้สถาปนานะครับเป็นราชเป็นกรุงสุโขทัยนะครับและก็ได้ตั้งราชวงศ์ใหม่เป็นราชวงศ์แรกชื่อว่าราชวงศ์พระร่วงนะครับและก็ได้เปลี่ยนพระนามของตัวเองครับจากพ่อขุนบางกลางหาวกลายเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเองครับ คนต่อมาครับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับคนนี้นะครับได้ขึ้นชื่อว่ามหาราชนะครับคำว่ามหาราชนั้นมีความสำคัญตรงที่ว่านะครับกษัตริย์นะครับที่มีชื่อว่ามหาราชนั้นมักจะมีผลงานที่โดดเด่นนะครับมากกว่ากษัตริย์พระองค์อื่นๆนะครับอย่างเช่นพ่อขุนนะครับก็มีคุณประโยชน์นะครับต่อบ้านเมืองของเราอย่างที่ทราบกันดีครับอันดับแรกนะครับก็ได้สร้าง ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นนะครับซึ่งเอารากฐานเดิมของพวกขอมนะครับมาประยุกต์นะครับและตั้งชื่อว่าลายสือไทยนะครับเนี่ยครับลายสือไทยตรงนี้นะครับเสร็จแล้วคราวนี้นะครับก็ได้มีการทำศึกสงครามนะครับศึกของศึกสงครามของท่านที่โดดเด่นนะครับก็คือการทำศึกยุทธหัตถีก็คือการทำศึกบนหลังช้างนะครับกับสุด กับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นคนวางรากฐานศาสนาพุทธนะครับในอาณาจักรสุโขทัยนะครับและก็ได้ โปรดให้มีการจารึกนะครับก็คือการที่ได้ จารึกตัวอักษรนะครับลงไปหลักศิลาจารึกนั่นเองครับทำให้เรานะครับได้เรียนรู้ตัวอักษรนะครับจากสมัยสุโขทัยหรือได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตนะครับจากสมัยสุโขทัยนะครับจากหลักศิลาจารึกนะครับและก็นอกจากนี้ครับเป็นคนที่วางรูปแบบการปกครองอย่างนะครับที่มีชื่อว่าพ่อปกครองลูกนะครับเป็นรูปแบบการปกครองที่ค่อนข้างจะนะครับทำให้กษัตริย์นะครับกับประชาชนนั้นมีความใกล้ชิดและก็สนิทสนมกันมากขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับในช่วงนั้นนะครับสุโขทัยก็ ได้มีการทำการเกษตรนะครับเพื่อที่จะยังชีพแต่ด้วยความที่เมืองสุโขทัยครับมันอยู่ไกลนะครับจากบริเวณแม่น้ำมากนะครับฉะนั้นการที่จะใช้นะครับน้ำในการทำการเกษตรนั้นนะครับเป็นไปได้ยากมากๆนะครับสุโขทัยจึงคิดค้นระบบนะครับการจัดการน้ำเนี่ยออกมาสองรูปแบบครับรูปแบบแรกเราเรียกว่า รูปแบบแรกนะครับเราเรียกว่า ตระพังนะครับตระพังนี้ก็จะมี การเก็บน้ำเป็นบ่อเล็กๆนะครับเราเรียกว่าตระพังแต่สรีดพงจะมีความแตกต่างกับตระพังนะครับสรีดพงเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับเขื่อนนะครับ ทำเขื่อนกั้นน้ำเอาไว้ นะครับเวลาที่ฝนตกเยอะๆนะครับน้ำก็จะไหลช้าลงนะครับทำให้เรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับส่วนตระพังนั้นนะครับก็ขุดบ่อเอาไว้นะครับเชื่อมโยงนะครับเก็บเอาไว้นะครับเพื่อทำการเกษตรนั่นเองนะครับ ขอข้ามนะครับคนต่อมาครับพระเจ้าอู่ทองครับอันนี้เราจะเริ่มต้นนะครับในสมัยของกรุงศรีอยุธยานะครับสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนะครับเป็นคนที่นะครับสถาปนากรุงสุกรุงอยุธยานะครับกรุงศรีอยุธยาขึ้นนะครับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกนะครับแห่งกรุงศรีอยุธยาครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่า กรุงศรีอยุธยานะครับได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นนะครับแล้วกรุงสุโขทัยล่ะอยู่ยังไงก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ด้วยความที่ เมืองสุโขทัยอะครับเริ่มมี พวกขอมนะครับกลับมาบุกยึดอีกหนึ่งครั้งนะครับทำให้เริ่มอ่อนกำลังลงในช่วงที่มีสุโขทัยนะครับกรุงศรีอยุธยาก็ยังก็เริ่มมีเริ่มก่อก่อตั้งแล้วเหมือนกันนะครับก็เริ่มเป็นเมืองแล้วเหมือนกันนะครับ พระองค์นี้นะครับก็มีผลงานโดดเด่นอย่างเช่นเรื่องของการปกครองแบบจตุสดมเวียงวังคลังนานะครับเป็นคนที่เอารูปแบบการปกครองนี้มาใช้นะครับและรูปแบบการปกครองนี้ก็ถูกใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและก็รวมถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับและก็คนที่มาเปลี่ยนแปลงคือรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ ไปต่อครับ คนต่อมานะครับ คนต่อมาครูขอข้ามมาที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ คนนี้ก็ได้ขึ้นชื่อเป็นมหาราชนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ทำศึกสงคราม ศึกสงครามของท่านที่โด่งดังมีชื่อว่าศึกยุทธหัตถี ก็คือก็คือการทำทำศึกบนหลังช้างนั่นเองนะครับ ศึกยุทธหัตถีนะครับก็เป็นการทำศึกนะครับที่ทำให้ เรานั้นนะครับได้รับชัยชนะนะครับจากพม่า นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นคนที่ปลดแอกนะครับให้กับกรุงศรีอยุธยานะครับจากที่เราเป็นเมืองขึ้นของพม่านะครับมาเป็นเวลาหลายปีครับท่านก็ได้ปลดแอกนะครับทำให้เรานั้นนะครับได้เป็นเมืองที่มีอิสระนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไปต่อนะครับไปต่อ นะครับ ต่อมาครับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ คนนี้ก็จะมีผลงานโดดเด่นนะครับในเรื่องของการค้าการทูตครับ สมเด็จพระนารายณ์นะครับนะครับ ก็ในช่วงนั้นนะครับเขาว่ากรุงศรีนะครับเป็นเมืองท่าสำคัญนะครับ เนื่องจากนะครับในช่วงนั้นชาติตะวันตกนะครับ เริ่มรู้จักการเดินเรือแล้วนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ เรามักจะ ก่อนที่จะมีการเดินเรือครับ มันมักจะใช้เส้นทางนะครับในการที่จะขนส่งสินค้าโดยการใช้เกวียนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อมีการเดินเรือครับ กรุงศรีของเรา นะครับติดกับทะเลติดกับแม่น้ำครับที่มันสามารถออกสู่ทะเลได้นะครับทำให้บ้านของเราเป็นเมืองท่าที่สำคัญ พระนารายณ์มหาราชครับทรงเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ ก็เลย ให้ความสำคัญของการค้าการทูตติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตกเป็นจำนวนมากทำให้กรุงศรีนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ ในช่วงนั้นนะครับทูตต่างๆที่เข้ามานะครับที่โด่งดังก็คือทูตของฝรั่งเศสนะครับในช่วงของ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ของฝรั่งเศสก็ได้ส่งทูตนะครับหลายคนนะครับเข้ามาในกรุงศรีอย่างเช่นดองซิเออร์เดลาลูแบร์นะครับหรือเราก็ได้ส่งทูตไปเมืองฝรั่งเศสเช่นกันนะครับอย่างเช่นโกษาปานต่างๆครับก็เป็น ที่ประทับใจของกษัตริย์ฝรั่งเศสเช่นกันทำให้ความสัมพันธ์ของกรุงศรีกับฝรั่งเศสนั้นมีความแน่นแฟ้นมากในช่วงนี้นะครับนอกจากนอกจากนี้นะครับเป็นคนที่ แต่งหนังสือจินดามณีจินดามณีคือแบบเรียนเล่มแรกคำว่าแบบเรียนคือการที่นะครับเป็น เป็นแบบเรียนสมัยก่อนคืออาจจะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้เขียนนะครับเป็นกอากาขออาขาเป็นเขียนกอไก่ขอไข่อะไรแบบนี้ครับพยัญชนะสระต่างๆนะครับไม่ใช่หนังสือแต่เป็นแบบเรียนนั่นเองนะครับ คนต่อมาครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหลังคนนี้ก็ได้ขึ้นชื่อเป็นมหาราชอีกหนึ่งท่านนะครับเนื่องจากนะครับทรงกอบกู้เอกราชนะครับให้กับกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นกรุงศรีของเรานะครับพ่ายแพ้ศึกสงครามของพม่านะครับทำให้บ้านเมืองของกรุงศรีของเรานั้นนะครับพังย่อยยับและไม่สามารถกลับมาเป็นเมืองได้อีกครั้งเนื่องจากพม่ามีความมี ได้มีการเห็นว่านะครับต้องการทำลายกรุงศรีให้สิ้นซากให้หมดไปนะครับเพราะเมืองเพราะเมืองกรุงศรีนั้นเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็ได้ตีฝ่าวงล้อมพม่าครับและไปรวบรวมคนไทยนะครับที่เมืองจันทบุรีนะครับและก็ได้ฮึดนะครับสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับกลับมาโจมตีพม่าและขับไล่พม่านะครับออกจากเมืองกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จนะครับแต่นะครับหันกลับไปมองเมืองกรุงศรีครับก็เห็นว่าเมืองกรุงศรีนั้นนะครับไม่สามารถกลับมาเป็นเมืองได้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็เลยย้ายนะครับจากเมืองกรุงศรีนะครับก็ ต้อนผู้คนนะครับมาอยู่ที่กรุงธนบุรีนะครับและก็ได้ปกครองนะครับเมืองธนบุรีนะครับ เวลาประมาณสิบกว่าปีนะครับก็เป็นเวลาที่ไม่นานมากนักท่านก็พยายามนะครับที่จะไปตีเมืองใต้เมืองเหนือเมืองอีสานนะครับเพื่อให้เมืองเหล่านี้ครับเป็นเมืองขึ้นนะครับและก็ให้เมืองเหล่านี้ครับส่งส่วยส่งผู้คนนะครับมาทำศึกสงครามต่างๆทำให้ สามารถที่จะดำรงเมืองไปได้แต่ไม่ไม่นานมากนักเพราะว่าเมืองธนบุรีก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับอย่างเช่นเรื่องของหนูกัดกินข้าวของชาวนาต่างๆนะครับตอนหลังครับท่านก็ได้โดนปราบดาภิเษกนะครับ ก็คือ รัชกาลที่หนึ่งครับทรงปราบดาภิเษกนะครับก็คือการประหารด้วยท่อนไม้จันทร์เหตุผลที่ประหารก็คือบอกว่าท่านนั้นมีสติเป็นวิปลาสนะครับตรงนี้นักเรียนอยากจะรู้เพิ่มเติมอะไรก็สามารถค้นคว้าหาอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อมานะครับรัชกาลที่หนึ่งครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับเป็นอีกท่านครับที่ได้ขึ้นชื่อเป็นมหาราชนะครับก็เพราะว่านะครับได้สถาปนากรุงนะครับและก็มีการทำศึกสงครามนะครับช่วงนั้นเยอะแยะมากมายนะครับศึกที่โดดเด่นนะครับที่สุดนะครับก็คือการทำศึกกับพม่าสงครามนี้ครับมีชื่อว่าสงครามเก้าทัพเป็นสงครามที่ไทยนั้นสู้รบกับพม่านะครับเก้าทัพนะครับพม่ายกทัพมาตีเก้าทัพเขาบอกว่าพม่ามีประมาณเจ็ด อ่าหนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นคนคนไทยมีประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนครับแต่ไทยก็สามารถเอาชนะทัพของพม่าได้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้นเป็นที่โด่งดังนะครับในเรื่องของการทำศึกสงครามและก็ได้ตรากฎหมายขึ้น กฎหมายท่านตราก็มีชื่อว่ากฎหมายตราสามดวงประกอบไปด้วยตราราชสีห์คชสีห์และตราบัวแก้วและทรงสถาปนาราชวงศ์ใหม่นะครับชื่อว่าราชวงศ์จักรีนั่นเองครับและเป็นราชวงศ์ปัจจุบันของไทยด้วยนะครับ พระองค์ต่อมาครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับเอ้ยโทษนะครับว่าสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับคนนี้ให้เด็กจำว่านะครับเขามีความโดดเด่นในเรื่องของการ พระราชนิพนธ์นะครับแล้วก็มีกวีเอกของท่านนะครับที่เกิดขึ้นในสมัยนี้นะครับคือสุนทรภู่นะครับพระราชนิพนธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นเอาแบตหมดนะครับแป๊บหนึ่งลูกขอโทษนะครับอย่างเช่นนะครับบทละครเรื่องอีเหนานะครับพวกกาบเหเรือต่างๆแล้วก็เป็นคนที่ ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของศาสนาพุทธนะครับสถาสถาปัตยกรรมหรือสิ่งก่อสร้างที่สำคัญของท่านคือพระปรางวัดอรุณนั่นเองนะครับ ไปต่อครับ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับคนนี้ก็ในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่เขาบอกว่าเรานะครับร่ำรวยถึงขีดสุดนะครับเพราะว่าเรานะครับได้ทำการค้ากับพวกจีนนะครับแล้วก็พวกชาติตะวันตกครับท่านจึงได้รับฉายาเป็นเจ้าสัวเพราะว่ารวยมากนะครับการค้าตรงนั้นนะครับก็ทำให้นะครับเกิดสนธิสัญญานะครับที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาเบอร์นี่เป็นสนธิสัญญาแรกที่ไทยทำกับพวกชาติตะวันตกนะครับสนธิสัญญาเบอร์นี่เขาบอกว่าเป็นสนธิสัญญาที่ค่อนข้างจะผูกขาดทางการค้าและมีการเก็บภาษีที่เยอะมากๆนั่นเองครับทำให้ท่านนะครับมีเงินท้องพระคลังเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ ต่อมาครับรัชกาลที่สี่ครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในช่วงนี้ครับในสมัยรัชกาลที่สี่ครับเป็นช่วงที่ชาติตะวันตกครับเริ่มเข้ามาล่าอาณานิคมแล้วนะครับทำให้ไทยของเรานั้นนะครับเอ้ยสยามนะครับโดนกดดันนะครับจากชาติตะวันตกเยอะแยะมากมายครับอย่างข้างต้นครับตอนรสามเรามีสนธิสัญญาเบอร์นี่นะครับเราผูกขาดทางการค้าแต่ชาติตะวันตกนั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับแต่ในช่วงนั้นครับชาติตะวันตกยังไม่มีอำนาจมากพอแต่พอมามาสมัยรัชกาลที่สี่ครับเริ่มนะครับมีการล่าอาณานิคมเกิดขึ้นกดดันครับทำให้รสี่นั้นจะต้องต้องเปลี่ยนนะครับสนธิสัญญาเบอร์นี่มาเป็นสนธิสัญญาเบลริงนั่นเองนะครับและก็ท่านนะครับทรงเล็งเห็นว่านะครับชาติตะวันตกที่เข้ามานั้นนะครับ เข้ามาเยอะมากกดดันหลายช่องทางครับท่านก็นะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับและก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินในเอเชียพระองค์แรกครับที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะครับเพื่อใช้สื่อสารตกลงนะครับกับชาติตะวันตกได้นะครับทำให้เรานั้นได้ผ่านนะครับ รอดพ้นนะครับจากการรุกรานของชาติตะวันตกครับ ต่อมาข้าราชการที่ห้านะครับคนนี้นะครับคุณครูก็สอนไปแล้วในห้องด้วยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกเยอะมากนะครับมี การทรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างเช่นการทรงยกเลิกระบบไพร่ทาสนะครับระบบไพร่นะครับยกเลิกไพร่นะครับด้วยกฎหมายที่มีชื่อว่าพระราชบัญญัติการเกณฑ์ทหารนะครับก็ให้ไพร่นะครับไปเป็นทหารนั่นเองครับและก็ทาสนะครับก็จะยกเลิกด้วยกฎหมายที่มีชื่อว่าพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทยปีพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับโดยกฎหมายนี้ครับได้ตราไว้ว่าลูกทาสนะครับที่เกิดในปีพศสองสี่หนึ่งหนึ่ง สองสี่หนึ่งหนึ่งคือปีที่รห้าขึ้นของราชเมื่อเด็กคนนี้นะครับเกิดเสร็จแล้วเนี่ยมีอายุครบยี่สิบเอ็ดปีให้หลุดพ้นจากความเป็นทาสได้ท่านทรงเล็งเห็นว่าเราไม่สามารถจะเลิกทาสนะครับได้ในเวลาแป๊บเดียวครับเราต้องค่อยๆเลิกค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับทำให้นะครับในช่วงนั้นนะครับ เป็นที่พอใจนะครับของเจ้าขุนมูลนายต่างๆ เพราะถ้าตอนนั้นรอห้าเรานึกภาพในละครถูกไหมถ้ารอห้าบอกว่าวันนี้เลิกทาสนะครับโอ้โหทาสเป็นกำลังสำคัญนะครับของเจ้านายของเจ้าขุนมูลนายต่างๆ ถ้าเขาไม่มีทาสในการใช้งานก็จะต้องเกิดปัญหามีการประท้วงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อมาครับปฏิรูปบริการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ข้างต้นก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะครับของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับ เราปกครองในรูปแบบจตุสดมนะครับ เวียงวังคลังนานะครับ แล้วก็เป็น แบบนี้ครับมาตั้งนานมากนะครับรห้าก็ทรงยกเลิกนะครับ เวียงวังคลังนาให้เปลี่ยนเป็นกระทรวงครั้งแรกนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมียกเลิกระบบนะครับ หัวเมืองครับ หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก เมืองประเทศราชนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น มณฑลเทศาภิบาล คือเป็นจังหวัดเป็นอำเภอนะครับ โดยให้นะครับ ขุนนางต่างๆครับที่มีผลงานโดดเด่นหรือว่ามีชื่อเสียงต่างๆก็ไปปกครองเป็นเจ้าเมืองต่างๆนะครับ ต่อมานะครับก็ทรงปฏิรูปนะครับการบริหารราชการแผ่นดินอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะครับคือตอนนั้นนะครับเราต้องมีการเก็บภาษีนะครับอย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเงินภาษีเนี่ยมันรั่วไหลก็เลยจัดตั้งระบบนะครับภาษีใหม่นะครับจัดตั้งองค์กรใหม่ขึ้นครับองค์กรนั้นมีชื่อว่า หอรัชดากรพิพัฒน์นั่นเองนะครับเพื่อจัดเก็บภาษีให้เป็นระบบและเงินไม่รั่วไหลนะครับมีเงินเข้าแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อมาครับทรงปฏิรูปการศึกษานะครับก็ทรงตั้งก่อสร้างโรงเรียนนะครับให้กับประชาชนนะครับมีชื่อว่าโรงเรียนวัดมหันพารามนะครับเป็นโรงเรียนแรกนะครับและก็นอกจากนี้ครับก็ยังมีโรงเรียนอีกหนึ่งโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนสำหรับ เป็นโรงเรียนสำหรับลูกท่านขุนมูลนายต่างๆครับเอาไว้เรียนพวกราชการนะครับวิชาราชการต่างๆมีชื่อว่าโรงเรียนนายทหารมหาดเล็กปัจจุบันคือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังสามารถพัฒนานะครับให้บ้านเมืองมีความเจริญก้าวหน้าเหตุผลเพราะว่าชาติตะวันตกเริ่มเข้ามาล่าอาณานิคมและให้เหตุผลว่าจะมาพัฒนาประเทศที่ ด้อยพัฒนาฉะนั้นท่านก็ทรงนะครับได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับและก็เห็นนะครับการทำงาน นะครับหรือว่าการพัฒนาประเทศของชาติตะวันตกก็เอามาปรับใช้นะครับอย่างเช่นการสร้างทางรถไฟนะครับทางรถไฟสายแรกนะครับวิ่งจาก สร้างจากกรุงเทพไปนครราชนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับแล้วก็อีกสายนึงนะครับวิ่งจาก สร้างจากกรุงเทพนะครับไปยัง เมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับนอกจากนี้ครับก็ได้ส่งนักเรียนนะครับให้ทุนครับไปเรียนฟรีนะครับที่ ที่ที่ตะวันตกนะครับหลายคนเรียนที่ฝรั่งเศสบ้างอะไรบ้างนะครับรวมถึงลูกขุนลูกท่านขุนต่างๆก็ได้ไปเรียนนะครับเพื่อจะกลับมาพัฒนาประเทศนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับรัชกาลที่หกครับพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ คนนี้ก็นะครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างจากบ้านเมืองเริ่มมีการพลิกผันครับเริ่มมีการ เขาเรียกว่าเริ่มมีการ เข้ามานะครับของการทำสงครามครั้งแรกนะครับมีการทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับทำให้นะครับตอนนั้นนะครับเราต้องใช้เงินนะครับในการทำสงครามเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เงินท้องพระคลังเนี่ยเริ่มเหลือน้อยเต็มทีนะครับ ท่านก็ได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาต่อจากรัชกาลที่ห้านะครับก็ทรงกำหนดนะครับตรากฎหมายขึ้นนะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติพระพระราชบัญญัติประถมศึกษาเพื่อให้เด็กประถมนั้นนะครับได้มีการเรียนหนังสือเพิ่มมากขึ้นนะครับจัดตั้งนะครับมหาวิทยาลัยแห่งแรกชื่อว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและก็สร้างสถาบันการศึกษาอีกเป็นจำนวนมากนะครับท่านก็ทรงเล็งเห็นว่าชาติตะวันตกที่เข้ามานะครับทำให้ชาวสยามนั้นกระตือรือร้นเรื่องของดิโมคราซีหรือว่าเรื่องของประชาธิปไตย นะครับท่านก็เลยได้สร้างเมืองจำลองชื่อว่าเมืองดุสิตธานีนะครับเพื่อจะจำลองการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยก็เล็งเห็นว่าคนไทยนั้นไม่พร้อมนะครับก็เลยยังไม่ได้ปกครองในรูปแบบของประชาธิปไตยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการ ให้มีนามสกุลเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับแล้วก็มีการประดิษฐ์ธงชาติใหม่ครับชื่อว่าธงไตรรงค์นะครับจัดตั้งกองลูกเสือป่าแล้วก็จัดตั้งสถานสวภาสถานสวภาเป็นองค์กรที่นะครับดูแลเรื่องของการผลิตนะครับเซรั่มแก้แก้พิษงูต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับส่วนรัชกาลที่เจ็ดนั้นนะครับคุณครูจะพูดอีกหนึ่งคลิปเพราะว่าเป็นคลิปที่จะต้องเชื่อมโยงกับเรื่องของที่เราจะเรียนคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยสองสี่เจ็ดห้านะครับฉะนั้นนะครับคลิปนี้จะจบที่รัชกาลที่หกครับ